พี่น้องเด็กแว่นมาแล้ว หิวเข่าวพะนะลูกสาวข่อย
อันนี้ของกูก็ได้สองพัน
เอ้ ยลูกสาวข่อยหิวเข่าว
สองพัน
ไปเซเว่น นี่ นี่
ไม่ได้ไม่รอเลย
ใครใครก็เห็น
เขาได้ไม่รอหนู
เจ้าไม่รอเลย
ก็เห็นคุยโทรอันโทรศัพท์เลยถ่ายรูปอยู่เนาะ
มีน้ำมันไหม
เอออย่าพากันอยู่มาเด้อบัดนี้
เฮาเฮาอันเฮาเอาน้ำมันทอนกันบ่
เอาไป
เหลืออยู่ครึ่งถัง
อยู่เป็นหมู่กันมาติบัดนี้
กลัวไหม ขับมากลัวไหม
กลัวเสียวสันหลังผ่านวัดเมื่อกี้
<laughs> ตรงกำแพงวัดใช่ไหม
ใช่ค่ะเสียวสันหลังตรงนั้นแหละ
แม่ก็กลัว
ไป ไปเซเว่น
ไปพาไปแบบนี้เร็วๆ
ไป
Come on baby
ไล่ว่ากูไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากูเงิน
ว่าเปลี่ยนยังไงน้ำว่าอาบสองมือพุ่นเนาะ
มันก็สมควรเปลี่ยน สองมือแล้ว มันเน่าไปแห้งแล้วกูก็คือกัน <laughs> เฮ้ยอาบวันน้ำอยู่แต่เมื่อวาน
ไปเร็วๆพาลูกไปซื้อน้องกิน
เอามาทำไมอ่ะ
ไปขี่น้ำก่อนเลย
บาท สอน
ไม่ใช่น้ำตาลสด
สอนผีเสื้อเนาะ
มันน้อยไป
ไหนไหนไหน
มันน้อยไปได้นี่
อ๋อ
ต้องติดร้อยตัว
ขอสักสามตัวได้ไหม
ร้อยตัว
ลูกสาวใหม่พัชรีแล้วนี่
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงฮะวันนี้รู้สึกไงบ้าง
ร้องประมาณสิบเพลงรวด
เดี๋ยวร้องประมาณสิบเพลงแล้วนี่เต้นกี่เพลง
ไม่ได้หายใจเลย แปดสิบเพลง
แต่ก็ happy ใช่ไหม
happy ครับ
happy ครับขอบคุณแม่ๆเร็วที่ซื้อบัตรเข้ามาดู
ขอบคุณแม่แม่ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะคะที่ซื้อบัตรเข้ามาดูมาให้กำลังใจหมอลำอลังการโชว์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ไปตีลูกของเดี๋ยวนี้ ลูกของแม่สิรู้จักความผิดบ่
ห่วย
มีคนอยู่บ่จ้า
แม่ผู้ใดมาอาบน้ำหมาอยู่ใต้ศาลาอยู่แล้วนี่
ไอ้ตะวัน
เฮ้อ
ไอ้อ้วน
เอ้า
อยู่บ่เดี๋ยวนี้
เอ้า มาอย่างละหล่อน
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
การหามาเป็นว่าอะไร
ไม่เคยยอม ลูกดีใจได้เห็น พ่อ พ่อที่สังแม่ดอกจา พามาพอ พอพี่
สิ่งใดลูกได้เว้า ให้ดาบ่เหมาะสม ไหลพอลง เฮือนนี้ เอาผ้าพี่พอ ลง บา
ที่หน่อย เออผ่าปีพอ
การกระทำอะไร วสา อาภามา อยู่ใส พอ ลูกขอ คืน ได้บ่ พอ ลูกขอคืนได้บ่จ้ะ เอาไว้ก่อนยามคืนหอ อภัย ให้ ลูกแม่เด้อ หลวงพ่อเอ๋ย